แล้ว หน้าใบข้าวงามงามกขสิบห้า
ให้เขายัง
นี่
ให้รอกแม่
เจ้าของนาเพิ่นกำลังบรรยาย
กล้าเด้อเกี่ยว
บ่าวบอย
เออกับผู้ตาก่อน เพราะว่ามันมันต้องไปพร้อมกันก็รถไง เพื่อผู้ตามันติดกับรถไง เว้าได้ไหมล่ะโอ้ยกับบ่เว้าบ่จ๋า
เอา ก็เว้าเลยเด้
เลี้ยวเว้าเลี้ยว
เออ นี่เจ้าของนาเพิ่นข้าวเพิ่นก็งาม เออเกี่ยวข้าว
ให้ได้หลาย
อืม เออเพิ่นว่าข้าวจักไร่ เก้าไร่เพิ่นว่าสิเอาสิบเอ็ดตัน ข้าวเพิ่นห่วงเบิ่งเพิ่น
โอ้ยวัดเสาหุ่นโจ ก็เอาไว้แตก ยายพิษ ของเจ้าเจียวพันไหนพันนี่บ่
เพื่อนนี่ล่ะ
เบิดหน้าได้บ่
ม่วนสิเกี่ยวไปหา เกี่ยวกับ เกี่ยว
แต่ไม่ลบ ลบหอมแก้มเมียเดี๋ยวก็มา เอาแล้วในโลกบ่มีเด้
แล้วก็จะล่องนี่คือบ่เหลียบ่
ได้นี่บ่
ต้องมาว่า
บ่ฮู้ปีไก่นี่ก็อัดสวดโจโก้ไปปีนี้ก็บ่ฮู้จะใส่ไฟร่มไปเลยยังไง
อืมพี่ไก่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนี้มันก็สิได้เหลียรถไปใส่รถหน่อย
เจ้า ผู้ใดเนาะ เจ้าสิได้พอสามตันของเจ้า
ไปแล้วต้องได้ปุ๋ย
นี่ก็สิมาหาเอาแต่เพียงเขาเจ้า
นี่เด้อนี่เด้อ
เออรถน้อยล่ะผมจะขึ้นแค่บ่
เออ
หน้าบ่ได้เกี่ยว
ยามใดลองยามใดบุ
อืม
บ่เอาแต่เฟียงหมู่
เห็นบ่หนุ่มรอ
มันนี่นายนาเนี่ยว่าสิได้เกี่ยวมาแรงว่าหรือว่า
นี่มือสองแม่นบ่นี่มือสอง
สามมือ
เออมือสาม
เอ้าบ่ได้จ๋าว่าสิเอา
นี่หนุ่มรอประจำสำโรง แม่นบ่ใส่เบิ่ง
อบตมือสอง
เออ เออ เออยิ้มเฮ็ด โชว์นี่โป้เออยกมือเอ
จงมือเนี่ย เออ
อเยี่ยมแม่นบ่ เออหันไปพุ่นไปพุ่นลงไปให้หน้า
คือว่าบ่
ลงไปให้หน้าแป๊บหนึ่ง
ไปยกมือ
ยกมือใส่อันนี้เขา
นี่ถ่ายรูป
เออ
หันมาเออ
ลงไปพุ่นที่ได้เขาสวยๆเออ
ยกมือเชีย
บ่ที่มันบ่มีน้ำ
ยกโป้กันเว้ย มันก็ยกโป้ที่ไหนยกสองมือที่ไหน
เออ
เออ
เขามาเรียกห้าหลายกันนะ
เบิ่งครับบรรยากาศ เขาไหลแบบ
ว่าแล้ว
อย่างคัก
ไปไม่เสียงหูแม่ งานงาน
มามาพี่น้องมา อุ่นเจ้าของหน้าเพิ่นกำลัง เก็บทั้งข้างมานำ เอ้ย เขาเพิ่น กขอสิบห้า ลงไฮ่แรกของบ้านสมโฮง บรรยากาศครับ คน มือหนึ่งเพิ่นกำลัง เอางามหลายแม่นบ่พ่อใหญ่เทียน เจ้าของนาเพิ่น
บ่บ่มีน้ำมา เอ้อ เอ้อ ไม่เจอ ไหน ไหนก็ว่าเดียว
เป็นได ฮะ เป็นจั่งใด
เออ
นี่ดาราช่องเด้เนี่ย เออ
เออ
เดี๋ยวสิปั้นดาราเป็นดาราช่อง
เอาไปเที่ยวบุญไปเที่ยวหมอไป
ฮะ
คุณบอก
แม่น
หน้านี่บอก โอ้มันก็ธรรมดาอยู่นี่แหละ
ยี่สอบ
เออน่ะใกล้อยู่นี่แล้วก็ยังไง
พี่ใจสิบสองคนได้หนีพูดว่าหลายเที่ยหลาย
ที่กลายว่าหนาว่าสั่น
ปีนี้ใส่น้อยลงแม่นบ่ยายเล็ง เออเพิ่นว่าใส่น้อยลงเบิ่งมีแต่ห่วงใหญ่ๆ
ใส่ไหม
ทางลุมแบบมันว่างหน่อยอยู่มันน่ะ
อืม
เอาเอาดอกห่างหน่อยก็ใส่อยู่
ห่วงใหญ่ๆพู้นครับ เจ้า
วาง
ขอลงไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนครับ มามามาเริ่มมีคน พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลที่เขามาชมไลฟ์สดของช่องสาวหนองปลาตองพาเลาะมื้อนี้พามาเลาะเบิ่งการเกี่ยวข้าวกขสิบห้าไอ้นี่มีงามๆ
เออ แจ้งแล้ว
เอางามหลายจนรถแค้นแล้วบ่
ไปดิแจ้งแล้วไปดิ
อ่า
ซุ่มเปียงมันยังซุ่มมันซุ่มมันเหนียว
เขางามหลายว่าไงเทียนเขางามหลายส่วนครับโอ้ยเขาเป็นเจ้าทอดนี่ดีครับเกือบท่วมอันนี้คนเขางามคักเพิ่งครับอย่างเออเขามันงามหลายเขางามเขางามพอดีเจอน้ำหมอกน้ำหมอกบ่ได้แห้งน้ำน้ำหมอกแห้งเนี่ยมึงบนมือหนึ่งเจ้าของรถเกี่ยวบนเออมามาบ่าวน้องปลาตองเฝ้ามาจากโคราชเด้อเออพ่อใหญ่เทียนถามหาอยู่เออบ่าวมาไทยสาวน้องปลาตองเรียบมาถ่ายก่อนเลยเบิ่งครับมันงามเขามันแข็งบรรยากาศเพราะน้ำหมอกมันยังแห้งอยู่ครับไปลงมือบรรยากาศตรงในตรงหน้านะครับ เริ่มเกี่ยวใหม่อีกเอาเข้าออกเพราะว่า รถ แค้นเข้า เบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นสิได้นาเก้าไร่เพิ่นสิได้จักตัน เพราะว่าข้าวมันงามอีหลี เพิ่น เบิ่ง เบิ่งพวกบรรยากาศพวก พวกนายนาเด้เนี่ยพวกนายนาบ่แม่นนายนาเด้เนี่ย นายนาแม่นบ่ เออนายนา มื้อนี้เพิ่น ยายยายถาเพิ่นบ่ลงห้องเด้มื้อนี้ เพิ่นนำรถนำรถเออ ว่าเรียนปลาใหญ่พี่ ปลาใหญ่ทั้งโคก โอ้เพิ่นเล่นปลาใหญ่ทั้งโคก นี่ก็บ่ไปหาเอางัวเอาควายเด้เนี่ยมื้อนี้ บ่บ่บ่ได้ไปตลาดงัวแม่นบ่ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นไปหลายเพิ่นมื้อนี้นำรถก่อน เออ นำรถไล่หนูว่าซั่น นี่ล่ะบรรยากาศ อันคนอีสาน ฤดูกาลเกี่ยวข้าวก็สิเริ่มม่วนเริ่มอันนี้อีก ผู้ใดมักกินมักอันนี้เนาะแม่นบ่ มักกิน หาตากข้าวเด้อบัดเนี่ย ฮะ เออ ไผสนใจสิเอาข้าวขึ้นเล้านี่เด้อ ทีมงาน ทีมงานบ่พอ เออ สอบแล้วเท่าใดก็ โอ้สอบสิบบาทขึ้นเล้านำเลยเนาะ เออโอ้ยคือบ่แพ้ภาพให้เพิ่นนำ โอ้เพิ่นว่าแพ้ภาพเอาเองสิบบาทว่าซั่นทีมงานบ่พอแม่นบ่ เบิ่งบัดนี้ครับ ไอ้นี่เพิ่นเกี่ยวเอาทางก่อน เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนี่ยังเป็นข้าวมะลิ เพิ่นใส่ข้าวมะลิครับเนี่ยข้าวใหญ่ ฮัลโหล โอ้ยข้อยถ่ายคลิปอยู่ ข้อยถ่ายคลิปเดี๋ยวจังจักหน่อยได้บ่ข้อยโทรหาดอก เอาเอา เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ เพิ่นเอาลงไร่พู้นแล้ว เจ้าของไร่ของนาเพิ่นนั่งซอมเบิ่ง เพิ่นภูมิใจข้าวเพิ่นงาม บ่เจ้าของไร่นาเพิ่นภูมิใจเพิ่น ข้าวงามหลายใหญ่เร่ง เออ นี่ นี่ข้าวข้าวงามๆพันธุ์นี่ก็เป็นของ อันบ่าวอ้อยเด้อเนี่ยบ่าวอ้อย บอกแหน่บอกผู้อยู่โคราชแหน่ฟ้าวมา ถ่ายคลิปก่อนเด้อเนี่ย เออ เออ ฟังเด้อบ่าวน้ำปะตอง บ่าวอ้อยเว้านั่น ฟ้าวลงมา เดี๋ยวเอา ไลฟ์สดลงไว้แค่นี้ครับ ขอ กดไลค์กดติดตามสาวน้ำปะตองพาเลาะ นี่เด้อครับ
ทึ่งไทยทึ่งเว้า ว่าเป็นบ้า นี่ก็ได้